สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาพาชิมแอปเปิ้ลดู 2-3 วันที่แล้ว <laughs> อาทิตย์ที่แล้วหนาว อาทิตย์นี้เริ่มอุ่นอีกแล้วจ้า ตอนนี้ 25 องศาเพื่อนๆกำลังพอดีเลยอากาศ ว่าจะไปถอดเสื้อออกแล้วเมื่อกี้ไปเก็บลูกแพรมา ร้อน ก็เลยว่าจะไปถอดเสื้อออกไม่ถอดดีกว่า ดูนี่แอปเปิลดูแอปเปิลโอ้ยเพื่อนๆเลย เดี๋ยวจะพาชิม ทำพริกเกลือมาแล้วอย่างดีเลย วันนี้พาชิม น่าอร่อยเนาะ สดๆจากต้นมัน แต่ก็มีพริกเกลือมาด้วย แอปเปิลเข้าใจอยู่นะแอปเปิลมันจะมีรสชาติอมเปรี้ยวนะ ลูกแพรยายร่วงเกือบหมดละ ช่วงนี้ไม่มีอะไรในสวนแล้วเพื่อนๆมีอยู่แค่เก็บงานเก็บตก เนื้อเหลืองสวยมากเลยเนาะ วันนี้ไม่ได้กินองุ่น เดี๋ยวดูตัวนี้ <coughs> ฉุนพริกเกลือ ต้องกินแอปเปิลก่อน เพราะว่า ถ้ากินลูกแพรก่อนลูกแพรมันหวาน <coughs> โอ้ยฉุนพริกเกลือ ดูสีมันต่างกันนะอันนี้เหลือง อันนี้ขาว แต่มาดูรสชาติกันนะคะ ปีนี้ไม่มีรสชาติอะไรให้เปรียบเทียบเยอะหรอก วันนี้ พี่เหมือนแอบดู อันนี้ฉ่ำมากเลย แต่จะเปรี้ยวกว่า ไม่เคยกินแอปเปิลฉ่ำอะ ฉ่ำมันมีน้ำเยอะนะ อร่อยอ่ะ จิ้มพริกเกลือนะ จะเปรี้ยวกว่าตัวนี้เนาะ มีน้ำอ่ะ มาบีบให้ดู ไม่เคยเห็นเลยแอปเปิลแบบมีน้ำ บีบไม่ออกแล้ว เคยเห็นไหมเนอะ ไม่เคยเห็นเลยนะ นี่ ดูดิ เอ้ย พี่หมื่นออกมานั่งข้างนอกอะเดี๋ยวดูอันนี้ <coughs> มีหลายสายพันธุ์แอปเปิล บ้านใหญ่นะ อันนี้ออกเนื้อแห้งๆอะ ออกตรงกลางด้วย อันนี้ออกแห้งๆ ดูท่าทาง ต้นไหนวะเนี้ย อยากรู้เด้ ต้นไหนอ่ะ บอกยายทีเก็บจากต้นไหน บอกยายที กรอบหวาน เอาไปพี่มันชิมหน่อย เดี๋ยวเอาไปให้ ชิมอย่างละนิดอย่างละ แต่ละปีแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกัน อยากรู้เด้ ไอเมื่อกี้ เก็บจากต้นไหน พี่เหมือนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวยายเอาไปให้พี่เหมือนชิมก่อนนะ เอ้ย อันนี้อร่อยอ่ะ ไม่รู้จักต้นไหน เนี่ย เนื้อตัน กรอบ หวาน อมเปรี้ยวนิดๆ สมมติอันนี้เปรี้ยว 5% อันเหลืองๆเนี่ย เปรี้ยว 10% อันฉ่ำๆน้ำเยอะเนี่ยเปรี้ยว 15% เราอยากไปให้พี่เหมินชิมก่อนเด้อเดี๋ยวมา พี่เหมินนั่งชิมองุ่นอยู่ <laughs> ให้เขาชิม เขาเดาได้อยู่นะ ประมาณได้อยู่นะเดา ว่าต้นไหนต้นไหนอ่ะ เขากินตัวนี้ตัวแรก ไม่เหมือนเดาได้ ว่าต้นไหน อันนี้เขายัง ยายยังคิดว่าเอ๊ะตรงไหนเนาะตรงไหนเนาะ เขาก็คิดว่าเออประมาณตรงนั้นยายก็คิดว่าเออเออใช่ใช่ คิดว่านะ เขาบอกว่า ดีทั้งสามสายพันธุ์ เสียดายมากเลย โอ้โห มองไปร่วงกันหมดแล้ว ดูดิ ไม่ได้กลับเมืองไทยแล้ว เสียดายเสียดายเนี่ยดูดิลูกเบิ่มเบิ่มเลยเสียดายเสียดาย อันนี้ก็ไม่เหลือแล้วนี่ อันนี้มันเหลือแต่ลูกไม่สมบูรณ์ ไอ้ที่สมบูรณ์สมบูรณ์มันร่วงหมดแล้วแต่ยายไม่ได้ตั้งใจจะมากินอันนี้หรอกเมื่อกี้ไปเปิดไก่ก็ไปเห็นเลยเก็บมา ไปเปิดไก่ให้ออกข้างนอกไม่ได้ออกข้างนอกหลายวันแล้ว เลยเห็น รสชาติมันอย่างนี้หรือว่ายังไงวะ พอมากินแอปเปิลมากินตัวนี้ จืดเลยอ่ะ แล้วลูกมันไม่สมบูรณ์ มันหวานจืดๆอ่ะเพื่อนๆ แอปเปิลมันเข้มข้นเนาะมันเปรี้ยวๆหวานๆนะพอมาเจอ แล้วลูกมันไม่สมบูรณ์นะ ไม่รู้อ่ะไม่อร่อย แอปเปิลอร่อยกว่าณตอนนี้นะณตอนนี้ ยายว่าจะไปปลูกไอ้นี่ได้นี่ โอ้กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ได้เวลายายไลฟ์สดแล้ว โอ้ยไลฟ์สดก่อนเด้อ ว่าจะไป หอมด้วย อร่อยมากอ่ะพันธุ์นี้ กรอบเนาะ อร่อยอ่ะ หมดแล้ว พันนี้ โอ้โห พันนี้น้ำเยอะมากเลย อันใหญ่ พันนี้แฟนยายชอบ แฟนยายจะชอบ อมเปรี้ยว ชอบกินอมเปรี้ยว อากาศบ้าบอเนาะ <laughs> ไป เดี๋ยวชิมอันนี้ดูก่อนนิดนึง โอ้ย มีดเล็กผ่าได้ป่ะนี่ ผ่าอย่างนี้แล้วกัน มีดเล็กผ่าอย่างนี้แล้วกัน กินไอแอปเปิลไปมากินอันนี้ หวานเกิน หวานไม่มีรสเปรี้ยวเลย อันนี้มันยังติดเปรี้ยวนิดๆ อันนี้หวานมากเลยอะ หวานเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนเงาะ หวานเหมือนเงาะเลย ตอนมันยังไม่สุกมันจะเหมือนฝรั่งนะ มันแบบ มันไม่ค่อยหวานนะ ตอนนี้มันหวานเหมือนเงาะเลย หวานเกิน นะ ดูลูก ดูลูก ใหญ่เท่าหน้ายายเลย <laughs> ไป บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตะด้วยนะคะ